บริษัทอนันดาเจ้าตลาดคอนโดเมือง มีข่าวดีสำหรับท่านที่ชื่นชอบคอนโดเมืองติดสถานีรถไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ IDEO ของบริษัท ในวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ บริษัทจะเปิด PRE-SALE คอนโดใหม่ล่าสุด ย่านรัชดาเพชรเกษมท่าพระ ภายใต้ชื่อแบรนด์ IDEO ท่าพระ Interchange คอนโด IDEO ท่าพระ Interchange ตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม ห่างจากแยกท่าพระเพียง 100 เมตรเท่านั้น และที่สำคัญในอนาคตอันใกล้นี้ สี่แยกท่าพระจะเป็นที่ตั้งของสถานี Interchange ของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน 2 สาย คือจากบางซื่อวิ่งมาตามถนนจรัญสนิทวงศ์และจากถนนพระราม 4 ผ่านเยาวราช วิ่งลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา มาบรรจบกันที่สี่แยกท่าพระ ก่อนจะวิ่งตามถนนเพชรเกษมไปสุดสายที่สถานีหลักสองตรงห้างเดอะมอลล์บางแคโครงการนี้จึงถือว่าอยู่ในทำเลที่เป็นศูนย์กลางความเจริญและคมนาคมใหม่ของย่านฝั่งธนทีเดียว โครงการ IDEO ท่าพระ Interchange เป็นคอนโดมิเนียมแบบ High Rise สูง 22 ชั้น มีจำนวนยูนิตทั้งสิ้น 844 ยูนิต โดยที่ชั้น 1 ถึงชั้น 5 เป็นพื้นที่จอดรถ สามารถรองรับรถได้ทั้งสิ้น 344 คัน คิดเป็น 40% ของจำนวนห้องพัก ชั้น 5 ถึงชั้น 22 เป็นห้องพักอาศัย ส่วน Facility ส่วนกลางนั้น โครงการจัดเตรียมไว้พร้อมสรรพสำหรับชีวิตสมัยใหม่ ทั้ง Sky Facilities ในชั้น 21 และชั้น 22 โดยในชั้น 21 จะมี Social Club Meeting Rooms Sky Lounge Game Room และ Sky Fitness ส่วนชั้น Rooftop จะมี Sky Garden และ Sky Swimming Pool ขนาดใหญ่แบบเต็มพื้นที่ของอาคาร ในส่วนของสระว่ายน้ำนั้นจะเป็นสีขาว สบายตาด้วยสีน้ำสะท้อนกับท้องฟ้า และยังมีมุมมองแบบ 360 องศาอีกด้วย ในส่วนชั้น 1 และชั้น 6 ยังมีพื้นที่สีเขียวสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วย โครงการ IDEO ท่าพระ Interchange มีแบบห้องพักทั้งสิ้น 3 type แบ่งเป็น 5 แบบคือ สตูดิโอ ขนาด 27.50 ตารางเมตร ห้อง One Bedroom ขนาด 34.5 ตารางเมตร ซึ่งมี 2 แบบ และห้องแบบ Two Bedrooms ขนาด 63 และ 71 ตารางเมตร ห้องทั้งหมดจะมี layout แบบครัวปิด เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของการอยู่อาศัยจริงในคอนโดของครอบครัวสมัยใหม่ โครงการ IDEO ท่าพระ Interchange ขายแบบ Fully Furnished แต่งครบด้วยเฟอร์นิเจอร์ออกแบบพิเศษมาตรฐานของอนันดา สำหรับท่านที่ตัดสินใจจองในวัน PRE-SALE 13-14 กุมภาพันธ์นี้ จะได้รับส่วนลดพิเศษเฉพาะวันงานสูงสุดถึง 200,000 บาท สำหรับราคาขายเริ่มต้นจะเป็นห้องสตูดิโอใหญ่ขนาด 27.5 ตารางเมตร ขายในราคา 2,690,000 บาท และพิเศษผ่อนดาวเริ่มต้นเพียง 3,999 บาทต่อเดือนเท่านั้น สำหรับผู้สนใจสามารถแวะชมโครงการได้ทุกวันที่สำนักงานโครงการตรงใกล้แยกท่าพระฝั่งถนนเพชรเกษมขาออก ปากซอยเพชรเกษม 9